ช่วงสุดท้ายของรายการครับช่วงนี้เจ้าจิจะพาไปตะเวนไปทั่วทุกสนามแข่งขัน เพื่อนำคำถามของแฟนบอลไปหาคำตอบมาฝากกันเหมือนเช่นเดิม สัปดาห์นี้จะมีอะไรไปติดตามชมในช่วงล้วงลึก TPL
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงล้วงลึก TPL กันอีกครั้งนะครับ และสำหรับสัปดาห์นี้นะครับคำถามและคำตอบจะน่าสนใจขนาดไหน น่าตื่นเต้นเพียงใดนะครับ ไปเชิญชมผลกันได้เลยครับ เสร็จสักทีโอ้ย
ทางออกที่ยากเย็นไม่มีทางดีๆออกได้ไงวะ
และตอนนี้เราก็อยู่กับแฟน EC เพื่อนรวยอีกหนึ่งท่านสวัสดีครับ ชื่อคุณอะไรครับ
คุณขวัญครับผม
คุณขวัญมีอะไรอยากถามเชิญได้เลยครับ
อยากรู้ว่านักเตะในดวงใจของสุรชาติสารพิมพ์เป็นใครครับผม
โอเคครับ เราไปฟังคำตอบได้เลยครับ
ถ้าดูจากตำแหน่งถ้าเกิดผมเล่นกองหน้านี้อาจจะมีคนคิดว่าผมชอบ นักเตะในตำแหน่งเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ไม่ใช่ครับผมชอบ กาตูโซ่ฮะ เขามิดฟิลด์นะไม่มีเหตุผลอะไรมากก็คือเขา บ้าดี ดูดันดีอยากทำอะไรก็ทำอยากตบหน้าโค้ชก็ตบเอ้ยนี่แต่ผมไม่ทำนะนี่ผมชอบเฉยๆนะ ก็เขาดูแบบก้าวร้าวดีอะไรเงี้ย ในสนามมันต้องมีอย่างงี้บ้างอะไรประมาณนี้ครับ
อยากจะถามว่าเมื่อไหร่น้องรีซอร์สุขภาพจะหายมาลงแข่งได้คะ
อยากรู้อาการคืบหน้าความบาดเจ็บของรีซอร์ครับ
ตอนนี้อยากถามว่าเมื่อไหร่จะรีซอร์จะได้ลงสักทีครับผม
รีซอร์ครับเมื่อไหร่จะกลับมาสักทีครับ
ก็ความคืบหน้าการบาดเจ็บของผมนะครับก็อย่างที่ทราบกันไปแล้วนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหรือเกมก่อนหน้านี้ก็ได้เห็นแล้วว่าผมได้มีโอกาสลงสนามให้กับทีม EC เทโรศาสนะแล้วนะครับก็ตอนนี้อาการบาดเจ็บก็หายสมบูรณ์ 100% แล้วครับเหลือแค่ว่า สภาพความฟิตอีกนิดหน่อยที่ยังอาจจะ 95 97% อะไรเงี้ยยังไม่ 100% เท่าไหร่นะครับก็ยังขาดเรื่องของเกมฟิตเนสอยู่ฉะนั้นถ้ามีโอกาสได้ลงเล่นเยอะๆมากกว่านี้ก็หลังจากนี้ไปอีก 2-3 เกมเนี่ยน่าจะช่วยให้สภาพร่างกายกลับมาเป็น สมบูรณ์ 100% ตามเดิมครับผม
และตอนนี้ก็อยู่พี่จิ้นแฟนอาร์มี่และสาวกอาร์มี่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีอะไรจะถามเชิญได้เลยครับ
ผมอยากทราบว่าผมชอบอาเวสนะครับ ผมอยากทราบว่าอาเวสอยู่บ้านแถวไหนครับ พักอยู่แถวไหน
อ๋อพักอยู่แถวไหนเอ้ย พักอยู่แถวไหนครับ
My home in Hokanka University.
และตอนนี้อยู่คุณเซียนแฟนชลบุรีสวัสดีครับ มีอะไรจะถามเชิญได้เลยครับ
จะถามคูชิดะค่ะ กองกลางของทีมชลบุรี FC ว่าเห็นเขาชอบไปอยู่ที่เซ็นทรัลชอบไปกิน ยาโยอิ ถามว่าทำไมถึงชอบไป
ทำไมถึงชอบครับพี่ครับ ช่วยเคลียร์ด้วย
美味しい美味しいが美味しい美味しいが辛い料理食べれない。
แล้วตอนนี้เราอยู่กับพี่โจแฟนพัทยาสวัสดีครับพี่โจครับ
สวัสดีครับ
อยากจะทราบอะไรเชิญถามได้ครับ
อยากถามพี่เป็ดว่าพี่เป็ดยิงฟรีคิกเข้าไกลๆเนี่ย ฟลุกหรือฝีมือครับพี่
เป็ดครับ ฟุกหรือฝีมือครับ
อ๋อ อันนี้ไม่ได้ฟูกครับนี่คือเป็นการซ้อมครับเพราะว่าอยู่สโมสรซ้อมประจำเพราะว่ายิงประจำ มันก็มีบ้างครับผมแต่ว่าก็แต่เป็นความตั้งใจอยู่แล้วครับผม
และนี่ก็คือคำถามและคำตอบทั้งหมดของสัปดาห์นี้นะครับ คงไขข้อข้องใจกันไปพอสมควร อย่าลืมนะครับว่าเรามีอีกหนึ่งช่องทางคือทาง Facebook ปั้งเพียงพิมพ์ TPL Plus เราจะนำคำถามท่านไปไขข้อข้องใจเช่นเดียวกันสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ คงจะหมดเพียงเท่านี้สำหรับแฟนรายการนะครับที่รู้สึกเหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจ หาใครดูแลไม่ได้สักทีนะครับ อย่าลืมว่า มี TPL Plus อยู่เคียงข้างคุณเสมอ สวัสดีครับ
All you need is love. All you need is love. All you need is